อยากจะส่งความห่วงใยไปถึงคุณอัจฉริยะผมในฐานะเป็นเพื่อนเก่าคุณอัจฉริยะห่วงใยอัจฉริยะมาก เพื่อนรัก คดีความจะตามเพื่อนมาเยอะแยะมากมายอย่าเที่ยวไปแจ้งความคนนั้นคนนี้ทุกวันระวัง ช่วยพยายามให้คำแนะนำที่ถูกต้องกับคุณอัจฉริยะเกี่ยวกับเรื่องการแถลงข่าวตอบโต้ตำรวจ ข้อมูลต้องเป็นความจริง สวัสดียามเช้าวันนี้ครับผมทนายเดชาอยากจะส่งความห่วงใยไปถึงคุณอัจฉริยะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ช่วงนี้ออกมาแถลงข่าวตอบโต้ตำรวจเป็นประจำทุกวัน นะครับ ก็ฝากไปถึงกุนซือไม่ว่าจะเป็นทนายความสสเต้มงคลกิจ ทนายกฤษณะ และก็ตำรวจหมอทุกคนที่ส่งข้อมูลให้กับคุณอิคุณ อัจฉริยะ นะครับ ช่วยพยายามให้คำแนะนำที่ถูกต้องกับคุณอัจฉริยะเกี่ยวกับเรื่องการแถลงข่าวตอบโต้ตำรวจ ข้อมูลต้องเป็นความจริง การกระทำต้องไม่ฝ่าฝืนกฎหมาย นะครับ ผมเป็นห่วงนะครับว่า กระแสมาแป๊บเดียวคุณอัจฉริยะช่วงนี้อาจจะดังเป็นพลุแตกออกข่าวทุกวัน แต่คดีความจะติดตัวคุณอัจฉริยะไปตลอดตัวตลอดไปจนกว่าคดีที่ถึงที่สุด นะครับผมได้ทราบข่าวมาว่า อาจจะมีการดำเนินการทางกฎหมายกับคุณอัจฉริยะจำนวนหลายคดีหรือไม่คุณอัจฉริยะลองไปตรวจสอบดูนะ ลูกเมียคุณอัจฉริยะถ้าฟังผมอยู่ นะ ช่วย ห้ามปรามหรือให้คำแนะนำที่ถูกต้องกับคุณอัจฉริยะผมในฐานะเป็นเพื่อนเก่าคุณอัจฉริยะห่วงใยอัจฉริยะมาก นะ อย่าฟังคนอื่นเยอะเพื่อนรัก คดีความจะตามเพื่อนมาเยอะแยะมากมาย จะขึ้นศาลไม่ไหวจะไปพบพนักงานสอบสวนไม่ไหวในอนาคต นะครับ นะไม่อยากให้เพื่อนผมตกเป็นเครื่องมือของใครนำข้อมูลบางสิ่งบางอย่างซึ่งไม่รู้ว่าเป็นความจริงหรือไม่อย่างไรเนี่ยเป็นห่วงเพื่อนเหลือเกินนะ นะครับฝากคลิปนี้ไปถึงเพื่อนด้วยนะครับ นะ ถ้าหยุดได้หยุด ถ้าแผ่วได้แผ่ว นะอย่าเที่ยวไปแจ้งความคนนั้นคนนี้ทุกวันระวัง นะครับคำพูดคำจาเนี่ยอย่าไปหลงเชื่อไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองสสหรือใครก็อย่าไปหลงเชื่อ เชื่อทนายเดชานะสวัสดีครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ